เตัวหนึ่งนัลนเป็นตัวที่หนึ่งร้อยของไปตลอดรไม่ถึงไม่ถึงครับเพาจริงไอทีวีซีตัวนี้ถ่ายไว้นานมากๆเลยครับขึ้นได้มาออกอายการก็วันนี้ที่แรกเนาะแล้วก็อีกทีหนึ่งคือหนึ่งพฤศจิกายนอันนี้คือครั้งแรกของโลกเลยครั้งแรกของโลกดูยิ่งใหญ่ครับเธอเป็นคนไทยคนแรกของโลกคนไทยคนแรกของโลกที่เป็นบิวเซ็นเตอร์จเอาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าต้องบอกว่าขอบคุณมากขอบคุณละเต้มากๆที่ไว้ใจให้ผมเป็นบิวเซ็นเตอร์เพราะว่าเอาจริงๆทุกคนรู้ว่าผมอะ พอดีไม่ค่อยชอบทานรสอื่นช็อกโกแลตนี้เป็นหลักที่สูงแล้วทุกวันนี้เพราะช็อกโกแลตเลยนะจริงไหเนี่ยจริงปหมเนี่ยจริงเพราะเป็นคนชอบช็อกโกแลตมากมากจริงค่ะและกินครั้งแรกรู้สึกว่าโอ้ใช่กินตั้งแต่กี่ขวบช็อกโกแลตตลอดตั้งแต่ประมาณลบสามขวบลบสามขวบในตองแม่ไปเลยก่อนก่อนแม่ท้องอีกใช่กินล้่มไปเลยล้่มมาแล้วนานมากแล้วหนัก กับป๊อปกับป๊อปนาวกับป๊อปนนวความพิเศษที่ได้มาร่วมงานกับลาเต้แล้วก็ป๊อบนาวอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากงานเขาโหจัดยิ่งใหญ่อลังการมากอะไรเงี้ยผมก็ใจไม่ไหวที่จะให้คนอื่นได้ลองชิมแล้วเพราผมตองผมได้ชิมครั้งแรกตอนที่เราถ่ายนี่แหละมันังเป็นแบบเดโมอยู่เลยอ่ะเราได้ลองชิมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยนะวันถ่ายยังแอบรู้สึกเสียใจเลยไม่ให้กลับบ้านนะบ้างเลยหรอไม่ได้กินหรอได้กินได้กินได้กินแค่ในชาอ๋อใช่ได้กินแค่ในชาแต่ว่าในกระเป๋าอากลับบ้านไหมกล่องลูกอ๋ แล้วอย่างเงี้ยคือเวลาเราได้รับความอร่อยอยงเงี้ยมีไหมพี่ใบเวลาเรากินอย่างเงี้ยให้มันอร่อยไม่แช่เย็นหรือว่าอะไรยังไงบ้างจริงๆผมว่าถ้าเอาไปาแล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวผมนะจากที่ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญน่าจะชอบก๊อคกตออคือแช่ยเย็นมันอาจจะแข็งมันอาจจะแข็งแล้วกินยากเ,ออเพราะว่า,ออา,าด้วยความทีออ่ข้างในเป็นเหมือนพันธพืชอบกรอบฟีลคล้ายๆเบลฟอร์มันจะต้องแบบกัดแล้วครึบทำเดียวออกนะ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องแช่ก็จะดีที่สุดคุณภาพห้องพกใส่กระเป๋าไปง่ายออริจินอลนี่แหละดีที่สุดออริจินอลนี่แหละคือสุดยอดจึ้งที่สุดครัถ้าบางคนชอบกินรสปูต้องตากแดดเ้ยนะผมว่าประเทศไทยไม่ต้องตากแดดก็ได้ครับมันถึงแน่นอนใช่เพราะมี2รถคือซื้อวันพอดีเพราะวันถ่ายผมไม่ชิมแค่รถเดียวเพราะเพิ่งเห็นวันนี้ว่าเอ้ามี2รถมีเป็นรถครันช์ก็คือรถออริจินอลใช่ไหมครับแล้วอีกอันจะเป็นบิทเทอร์น่าจะเป็นแบบว่าที่แบบช็อกโกแลตเข้มข้นหน่อยสำหรับคนไไไมม่่่่่่ชชชออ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 บบบบบหวาาานนนนนนนกกกกจจะะตตตแแแแแแคคโโททั้งูเใรรฟ็ลยดสี ฝากป๊อปนาวฝากป๊อบนาวหนโอคครับผมก็ฝากป๊อบนาวเวยนะครับแฮปปี้แฮปป๊อปนาวนะครับผมก็เป็นขนมที่อร่อยมากๆแล้วก็สามารถกินได้ทุกที่ทุกเวลาครับเฮ้ยมันร้องห้ไนมแฮปปี้แฮปป๊อบนาวมัอบูดีใช่ไหมัอบป๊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 อเก่งมากบป๊อบปอบป๊อบป๊อะป๊อบป๊อบป๊อ่ปบป๊อบปบมาบป๊อลป๊เอบปบมาแบ้วครับบบอบลบอ เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศถูกปะใช่ใช่ใกลับมาไดจริงได้สักอาทิตย์แล้วครับกลับมาที่นี่แล้วเป็นเงินปงไปไปที่ไหนมานะไปจอร์เจียครับจอร์เจียไปใครไปใครเุ้ยต้องไปกับคนรู้ใจเฮ้ยสนิทเป็นสนิทเออไปกับไปกับใครเฮ้ยไปละชุดแรงขนาดนี้ก็เราบอกคนรู้ใจอะไปไปกับคนรู้ใจไปของคนรู้ใจคนกำลังคุยคเอ่อคนพิเศษแล้วกันนานยังมากกว่านี้หมายถึง ไปคือแบบเริ่มคุยกันนานจังคุยกันนานแล้วเอาเป็นคนพิเศษพิเศษานะยังไม่ใช่แฟนเออถนะแล้วนี้ไม่รู้เหมือนกันเอาเหใครไม่ชัดเจนระหว่างเราอะเขาก็จะเราไม่อะไม่พูดเล่นก็ก็เป็นคนพิเศษแหละครับที่เรารู้สึกว่าน่าใช่แล้วแหละก็บรรยากาศมันดีไหมล่ะดีบรรยากาศก็ดีก็เป็นประเทศที่เรารู้สึกว่าเพิ่งเคยไปเป็นครั้งแรกเลย่างเงีแล้วรู้สึกว่าธรรมชาติเขาสวยงามแล้วแล้วไปเราต้องลงรูปลงคลิปออกกำลังกายแบบ ขนาดนั้นเลยหรอเข้าแล้วหรอไม่ครับลงกันโดนด่าเฉยทำไมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวช่องด่าไปเที่ยวไม่ออกกอลังกาย๋ออ๋ออันนี่คือทำทำตามออเดอร์ครับผมออกกอลังกายเอาหน้าอาร์พีพีถ่ายภาพหรอการภาพอาร์พีพี้ใครไม่เห็นหรอเฟรมสวยมากเลยนะออสวยภูเขาสดังตั้งกล้องในคุณมีไฟลิมโบมีอะไรตั้งรอโอ้โหนั้นแหละแล้วก็กลับแล้วแต่สร้างภาพคือใครครับอะไรนะสร้างภาพผมสิครับตั้งกล้องครับองโอ้เราไปเที่ยวกับคนวิจัยเราไม่ให้ไปถ่าย เราเองรู้ใจตัวเองดีที่สุดอ๋อเราจะรู้มุมหล่อเราใช่ส่วนคนรู้ใจคือใครเนี่ยตัวเองตัวเองคือไปกับใครนะ่คือไปกับใครคนรู้ใจก็รู้อยู่ใครเราไม่รู้ไงไม่ได้ไปรู้ใครเราเอาคนนี้ไปได้ไหมอ่ะไปแล้วแล้วพอออกกำลังกายคลิปอย่างเงี้ยมันก็แบบว่ามีความแบบโชว์ต่างๆอะไรไงหน้าหลังมังสาเราพี่ๆนะค่ะที่เตอนลว์อยู่เขาก็เลยแบบเออคนรู้้เลยคนรูเลย ไม่โชว์อะไรนะใส่เสื้อผ้าครบทุกชิ้นเลยนะมันก็แบบว่าดูฟิตฟิตไงดูฟิตฟิมันรัดเมันรัดรูปไปถึงฟิตอันเฟิร์มอ่ะอัเปิมก็ก็โอเคก็ออกกำลังกายแวะๆไปเที่ยวพักผ่อนอะไรเงี้ยไม่มีอะไรหรอกมันต้องขนาดนั้นเลยหรอการออกกำลังกายต่างถิ่นต่างแดนใช่ใช่ก็มันอยู่นานของมมเป็นที่โรงแรมอะไรครับมันอยู่นานก็เลยออกกำลังกายซะหน่อยในต่างประเทศในปัจจุบัน ไม่ถึงประมาณสักเจ็ดแปดวันได้แปดวันลงบินก็คือพักผ่อนเอมพี่ชั้นแบตเลยเอมพี่ครับผมแล้วก็แลนดิ้งตุ๊กทำงานเลยทําได้โกรธลายมากลงคิวเหมือนกรธผมเลยที่ต้องออกกําลังกายตลอดทริปแบบเพราะกลัวแบบกลัวน้ําหนักขึ้นเหรอเพราะมันเอนจอยอทติ้งนี่หรอมันเอนจอยอทติ้งด้วยส่วนหนึ่งออก็จริงๆแล้วพอดีว่าไอ้ซีรีฟโปรเจกต์ถัดไปเนี่ยมันต้องใช้ผลิตสิ่นึงอะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบต้องออกหน่อยเออซีรีส์เรื่องใหม่เฮ้ยมันใช้หุ่นนี่ไงเขาวงในเขาโหุ่นเหรอ โชว์โชวโชว์บนทั้งล่างก็คืออันนี้มาจริงมาตอนไหนฉากเนี s <S ้ยเจอเข้าปองไหมเปิดเรื่องมาฉากแรกก็โชว์ทั้งล่างแล้วใช่ผมไม่ได้พูดเล่นนะซีรีส์ใช่ไหมเออเห็นโฟลเตอร์ซะก่อนนี่เอย่าให้หลุดอะไรเขาบอกว่าเอาเทาที่ได้ไม่หลุดไม่หลุดเขาบอกว่าถ่ายโฟลเตอร์คือเป็นแบบไม่ได้ใส่ในคือ อยู่วงการนี้มา67ปีผมถ่ายโปสเตอร์ด้วยชุดนั้นแบบประหลาดใจมากเกิดมาไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่คิดว,ว่าจะมีใครได้ทำด้วย วันดีนะครับวันดีโหลดแอปกันด้วยนะครับะรอเลยใช่ไหมรอโหลดรอเลยเพราะว่าวาวทุกเรื่องครับโดยเฉพาะเรื่องผมคือไปดูในวันดีในช่วงวันไม่ต้องดูไม่ต้องดูก็ได้ช่วงวันแต่ว่าโหลดแอปกันมาก่อนตอนนี้ในวันดีมันเป็นเอ็กซ์คลูซีฟคอนเทนต์อยู่แค่ในแอปวันดีเท่านั้นใช่คืประวัตาสนี้หรือว่าทั้งเรื่องนี้ทั้งเรื่องครับทั้งเรื่องทั้งเรื่องอ๋อไม่ต้องเสียเงินแมสำหรับการโหลดวันดีถามได้ดีครับผมไม่ต้องเสียเงินเลยครับโหลดฟรีครับผมดูฟรีด้วยครับดู ย้อนกลับไปก่อนย้อนดิว่าย้อนกลับไปสั่งประเทศไม่ได้เลยเลยครูครูใหญ่สั่งมาเลยว่าออกออเดอร์มาเลยว่าใบต้องลดหุ่นเพื่อให้เหมาะกับเรื่องนี้อยย่างงเี้ไม่ใช่ลดหุ่นครับให้เพิ่มให้เป็นกล้ามเนื้อให้มันให้เป็นกล้ามเนื้อหน่อยใช่เพราะว่าจะเตเราก็มีอยู่แล้วครับมีน้อยครับมีน้อยต้องเพิ่มเพราะว่าอะไรน้อยบ้างเลยมีจริงจริงน้อยหมดแต่มีอย่างหนึ่งที่มันไม่ค่อยน้อยไม่ดีอะฮะที่รู้ทัน ไปต้องการเพิ so ่มอะไรในความที่แบบว่าพอเราเห็นกระเทีแล้วทุกวันเนี่ยเพราะว่ต้องเพิ่ม่นเพราะว่ามันต้องค่อนข้างเล่าร้อนนิดนึงในซีรีส์เรื่องนี้ยไม่ไม่นิดเล่าร้อนมากๆเลยมันเป็นเรื่องกับอะไรเอาทางเ่าไปเออผมพูดได้แค่ไหนนะเอาเป็นว่ามันเล่าร้อนมากเป็นพระเอกหนึ่งคนแล้วก็มีผู้หญิงที่จะต้องมาคลุกคลีกับพระเอกคนนี้ค่อนข้างเยอะดีนะมากกว่าห้าดีก็เล่าร้อนเล่นอนเป็นอะไรเป็นเป็นโ์สเปตปอะไร เป็นเป็นเอาเป็นว่าเป็นผู้ชายกลางคืนคนหนึ่งเสร็จเรีหน่อยเพมอยจะว่าไงก็ได้ครับจะคนทํางานกลางคืนดีกว่าอุ้ยนี่ง่ายเลยอุ้ยไม่ผมต้องคอยรีเสิร์ชอยู่ตลอดเลยช่วงจริงเหรอใจศึกษาตัวละครด้วยการลงพื้นที่เหรอมันต้องลงเพราะว่าเราดูในดูในทีวีดูในหนังเนี่ยเขา เขาแบบเขาทํามาแล้วเขาสั่งเคราะห์มันมาแล้วแต่การที่เราไปดูสถานที่จริงเราได้เห็นของจริงจะได้มาอัดแน่นเป็นของเราเองที่วันนี้ใครเห็นไปไปตามที่เที่ยวตามไปทำงานครับเป็นพาร์ทของงานเรียกว่าเป็นพาร์ทของงานดีกว่าเป็นคนรักงานมากๆใช่ไหมงานคือชีวิตโอ้พระเอกช่องเราก็คือกันบ้านทุ่งเททุกคนทคนเฮ้ยอะไรอ่ะเมาควยกันเกินได้ดูมานหรือเปยังไม่ได้ถ่ายเลยครับแต่ว่าสี่ผู้จิจถ่ายไปแล้วสี่ผู้จิการี้เริ่มถ่ายคิวแรกเลยน่าจะ นปีน,ะน่ความรับบริษัททุกอย่างน,น,นะเนี่ย<ม>ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่บาน่าให้หลักเองแล้วนนี้คือเขาเรียกว่าเป็นท่าที่แบบว่าเจดีย์ที่เราเรียกว่าโชว์เนื้อหนังมากสุดเลยมากสุดเลยครับมากสุดมากมากมากๆมากจนตกใจเลยแต่ว่าเป็นแบบเป็นแบบแอบแคอมเมดี้นิดๆนะครับเรื่องนี้ครัว่าก็ก็เยอะเอาเป็นว่าเปิดมาฉากแรกผมมีหมอนใบเดียวอะหรอไม่ไม่คุ้นใจ มีมันเป็นฟิล์ซีนนะฟิล์ซีนเออแต่ว่าคือในเรื่องคือเล่นแค่แส่จริงนะแ่เดี๋ยวไม่นอะไรอีกเใช่แค่นั้นเลยคอสตูมผมง่ายมากเปลี่ยนแค่สีขอบอย่างเดียวเออแค่ขอบเปลี่ยนขอบเป็นเกงแค่นั้นเลยหรอมันมีสาระอะไรพี่วันนี้ยหลานจริงเลยเนี่ยจริงจริงจริงพูดจริงใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อโหลดแอปวันดีก่อนนั่นเนอะใช่เออเออแล้วแต่ว่าพอพอเราบอกว่า ไปเที่ยวกับคนรู้ใจอะไรเงี้ยคนอื่นเขาจะแบบเสียดายือเป้ายังมีโอกาสให้คนอื่นหือเป้าใครคนอื่นอ่ะสาวอื่นโอกาสเรื่องอะไรบอกว่าจะมาจีบเราหรอเธอไม่ต้องแล้วเนาะคนคนนี้คนรู้ใจเขาจะไม่รอยใจหรอกคุาจีบไม่มีใครจีบผมหรอกเอาจริงเอจริงไม่มีใครจีบผมเดีไม่แตกหรอไม่นะไม่เปิดเใช่เปิดเปิดแต่ว่าไม่มีไม่มีใครจีบผมตบตบอีทุกคนหรอ ใครจะตอบไว้ที่ผมผมก็ตอบสิไม่รแล้วมีบัจจัยบ้างไหมเข้ามาแบบเตะตาไม่มีอ่ะไม่มีเตะตาเลยเตะกันคอ่อชอบแบบไหนแบรชอบแบบไหนแถึงผู้หญิงเหรอเอออ่ะเราชอบอะไรบ้างหล่ะก็เอาจริงชอบคนดี ถ้าคนดีถ้าคนเอาใจใส่อ้อรูปลักณครายนอกอะไรคือไม่ไม่สนใจแล้วเป็นรองมากกว่าเนรอเราเลือกคนที่จิตใจมากกว่ามันจะต้องแบบแบบรักคนเป็นแบบนี้ด้วยก็คือต้องศึกษาระยะหนึ่งก่อนคุยกันสักนิดนึงก่อนใช่ต้องต้องได้คุยกันก่อนต้องได้เห็นท่าแท้เขาก่อนว่า,าจริงๆแล้วเป็นยังไงเพราะตอนคนเริ่มเล่าคุยใหม่มันก็แบบมันก็อาจจะไม่เห็นความจริงขนาดนั้นจะมีโปรโมชั่นบ้างอาจจะมีอะไรบ้างแต่เมื่อไรที่เรารู้สึกว่าเราคุยไปรู้สึกเอ้ยมัน นี่แหละท่าแท้เขาแล้วเรา่มรู้สึกว่าปัดคงแล้วยังชอบแบบสาวเจ้าเมื้อดีอยู่ไหมพี่ใบก็ก็ชอบนะจริงๆเวลาผมบอกว่าผมชอบคนอวบอ่ะคนเขาจะคิดว่าแบบนั้นอวบแบบนี้อวบแต่คืออวบเราไม่เท่ากันนะครับทุกคนเราทำนี้เลยผมชอบแบบผมแค่ไม่ชอบคนผอมมากไม่ให้แบบแห้งแห้งติดกันไม่ค่ยชอบคนผอมมากถ้ามีเนื้อมีหนังให้แบบได้หยิกได้หนุบหนับเราติดสกินชิปไงเราติดแบบหนุบหนับอ่ะยังไงได้ยังไงนะ ขอบคุณงอะไรเนี่ยคาดไปแล้วแต่ตอนนี้ก็คือเสเรี่อยไปว่าเป็นฐานะโสดหรือว่ายังไงดีนะเออก็อยู่ในฐานะนี้ไม่เปิดใจแล้วครับไม่เปิดฮะไม่เปิดใจให้ใครไงมันเขินขนาดนี้หรอหรือยังไงหรือมันมันเหนื่อยกับความรักแล้วของทักก่อนแล้วจะอยากเจอความรักที่ดีอย่างนี้หรกอเปล่าค่อยๆใช้เวลาเปิดไหนไม่ได้หรอเปิดให้ใคร ให้เราก็ได้เฮ้ยอะไรวะเป็นเหัวไหมใช่เราเราก็มีเอาจริงเราก็ศึกษาเขาอยู่เราก็ดูเขาอยู่เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานที่จะ่เปิดใจให้ใครอยากดูคี้ทีละคนทีละคนใช่แล้วคนนี้คือต้องใช้เวลานานไลมก่อนที่จะแบบว่าชัดเจนเดินสถานะหรือว่าเขาขยับฐานะกันอะไรเงี้ยก็ผมว่าไม่น่าจะดีนานมากหรอกแต่ทุกอย่างก็ดูลงตัวดีแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะคือแบบได้เห็นแล้วว่าแบบ ไตาใช่ก็ได้เห็นเยอะเพราะว่าไปเที่ยวแต่มันก็ไปไกลไปต่างประเทศมันก็ไม่ได้ว่ากินหรูอยู่สบายมันก็ลำบากประมาณนึงอะไรเงี้ยมันก็ได้เจอปัญหาแล้วก็ดูว่าเขาแก้ปัญหาอย่างไงอารมณ์เป็นยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยได้เหมือนเป็นแบบทดสอบอะไรเงี้ยว่าเออเราจะจะด่ากันไหมว่าเราจะเกลียดกันหรือเปล่ากับเวลาเจอปัญหาอะไรเงี้ยเพราะมันก็ปัญหาก็เยอะจริงๆอ่ะแบบหลายอย่างที่เราคาดไม่ถึงมากเลยเจอแรงไปติดตัวเองเจอปัญหาคือมันค่อนข้างเหนื่อยใจแบบหมายถึงว่าเวลาแบบ ผมเช่ารถขับเองไปดูอะไรเงี้ยเราก็ขับรถขับซ้ายด้วยขับแบบที่ไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบปัญหามันเยอะขับไปเจอรถติดแบบเอ้ยมันจะต้องยังไงขับขึ้นเขาข้างๆเป็นเหวด้วยนะอ,อะไรเงี้ยมันก็แบบเอาไงต่อ,ตอมันต้องแก้ปัญหาอะไรตลอดเวลาไปถึงที่พักเข้าที่พัก ตจองผ่านเอเจนซี่หนึ่งไปไปถึงที่พักเอ้าที่พักปิดเราจ่ายตามไปแล้วก็ไปหาที่พักใหม่นะอะไรเงี้ยมันแบบมันมีปัญหาอะไรประมาณเนี้ยอยู่จุกจิกระหว่างทางฉันต้องคอยแก้ปัญหาตลอดเราก็ได้รู้จักเขามาคือทักษะการแก้ปัญหาแล้วเขาดียังไงผิดไหมผัดใจเย็นไม่ค่อยแก้ปัญหาโอเคโอเคเลยโอเคเลยนเชื่ออะไรนะฮะเชื่ออะไรนะไหนพูดให้ได้เลยเชื่อไหมอักษรย่อเอ้าอักษรย่อ บกอบกบกบิวกิบิวกิเฮ้ยบิวกิอะไร่บกไม่คิดได้ไงบกชื่อสุภิยาวงการไมวงการเหรอวงการเราวงการน้องวงการไม่น่าจะออกแล้วนะตอนนี้ออกแล้วออกวงการแสดงว่าเคยอยู่เหรอเคยเฉียดมั้ยม่รู้เหมือนกันอะไรนะครับก็เออใช่เคยเป็นนางงามอ๋อน้องใบ ไปก้อนไปก้อนอะไรกว่าจะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่ทริปนี้ไหมครับทริปนี้เหรอไม่มีครับไม่น่าไม่น่ามีไม่ถ่ายรูปกันเลยไม่ได้ถ่ายมีสองคนใครถ่ายเซลฟี่อะไรทั้งีเเรอผมสอบตบกุิชาเซลฟี่มาไ่ได้ ก็คือไว้ให้เป็นพร้อมก่อนไม่เปิดตัวทีเดียวเออใช่ไม่ชัวร์ก่อนพอเปิดปิดปิดก็อายคนเหมือนกันนะเออวทำไมอ่ะก็เปิดเปิดแล้วเลิกเปิดเลิกเปิดเลิกมันก็อายคนนะเราอยากได้คนรักแม่นคงใช่ใช่ถือเคล็ดไหมถือเคล็ดไหมไม่ถือเนาะไม่ถืออ๋อเอาชัวร์จะไม่เปิดเอาชัวร์ก่อนเปิดใจไม่เปิดตัวเอาเปิดตัวก็ได้เปิดใจแถวนี้เห็นหรือปล่อยตัวปล่อยตัวข้าพิณข่าวสัมภาษณ์น้องเลย ฝากฝากวันดีด้วยนะพอแล้วพอแล้วถ้าฝากละครจะตัดละครเลยก็ปีหน้าจะมีครับก็ไอ้โปรเจกต์วันดีที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะับในวันดีก็ต้นปีครับผมโหลดแอปกันด้วยนะครับแอปวันดี O N T D ครับแล้วก็ปลายปีหน้านะครับน่าจะประมาณสักเดือนแปดเดือนเจ้าสายมาสสุดท้ายก็จะมีละครเป็นละครยาวเรื่องหนึ่งกับนักเอกชื่อดังหนึ่งท่านไม่ใช่ใครไม่บอกคำรักที่เขาบอกตัวแม่ไหมตัวแม่ไหมตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ตัวแมไม่มีใครไม่รู้จัก ต้นเลยอรอต้นตอนลราเวอร์สักสิบล้านโอ้โเอาละไปดาวิกาเฮ้ย <laughs> ใช่เปอร์คิะโลเฮ้ย <laughs> ให้คนอื่นเขาเดาบ้างสิเอาละ <laughs> <laughs> อะเล่นคนเดียวตลอด ยามันแล้วคือนอกจากนาดแสดงแล้วที่ไบรยังมีงานเพลงอะไรอยู่ไหมคะเจ้าของเพลงคำตามอารมณ์ครับสามคำเา็นการดีเลตกเฉยไม่ได้อะไรมากถ่ายละครเป็นหลักถ่ายละครก็เหนื่อยมากนะมีโครงกัสกับละครเลยใช่ใช่ก็ปีหน้าเอาแค่สองเรื่องนี้แหละให้มันดีไปเลยไม่อยากจะไปขยับามทำเรื่องอื่นแบบเราไปทำหน้าที่อื่นอะไรอย่างนี้บ้างยังไงจริงจริงก็อยากครับแต่คิดว่าเรายังเรารู้สึกว่าเรายังไปไม่สุดกับการแสดงเท่าไหร่เรายังไปได้อีกดละคอไปอีกสักสองกึ๊กแล้วกันแล้วเดี๋ยวกาไปทำอย่างอื่เอาแล้วไปกึ๊กวัดยังไงอ่ะ ที่สงสัยเนอะนักข่าวคนเนี้ยนักข่าวเนข่วเป็นนักข่าวในละครก็ใสเป็นเป็นเป็นแบบมันก็เป็นเป้าหมายเราอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดใต้ล่าก็เราก็ได้เข้าชิงนาตาล่าใช่อีกทีหนึงก็คือเราไม่เอาเข้าชิงเราจะเอาเอาตรงวันเนี้ยอยากได้ถ้วยใช่เพื่ตั้งทีช่องทที่คืออยากได้บความการันตีทีว่าเฮ้ยเราาสามารถใช่เราสืกว่าเราเข้ามาตรงนี้ทีเราไม่อยากออกไปแบบ แบบไม่มีอะไรติดไมืออย่าเอาแบบมีอะไรติดมือเป็นตัวก็คือพอได้คืนลวันทุกประกาศออกจากโรงการนใจเย็นใจเย็นอย่ายู่อาจจะไม่เท่อกันอืออาจจะแบบขยับขยายมากขึ้นปรับสัดส่วนในการทำงานนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังมีความฝันเราอีกหลายอย่างที่ไม่ใช่ในวงการบันเทิงแค่คือเรื่องอะไรธุรกิจอยากเที่ยวรอบโลกครับเอาหลอดไปท่องเที่ยวใช่แล้วไปม่ทำล็อกเบยุอะไรไม่ผมรู้สึกว่าการทำล็อกไปด้วยแล้วแต่คนนะอันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าการลองแล้วคือแบบเวลาที่เราไปเที่ยวเราถ่ายรูปถ่ายนี่มันเป็นงานไปด้วยอ่ะ มันไม่เหมือนการเที่ยวแบบเที่ยวอะไรมันเครียดมันเครียดมันต้องคอยกังวลเฮ้ยคัดนี้เรายังไม่มีเลยเฮ้ยต้องใายเปิดเฮ้ยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันพยองเยอะไปการไปเที่ยวของคือแค่ปล่อยจอยปล่อยใจฟิลฟิลเดินสนใจอะไรก็แวะไปไม่ต้องอะไรเงี้ยแบบสบายสบายแล้วถ้เดไปทำงานอื่นไปทำงานใช่เราไปสา่งได้ไปพักแล้วไม่ต้องไปทำงานอีกอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันไม่ใช่น้องนั่นงานเพลงล่ะจะได้เห็นคุณ NV NV กับ หมมรอบัเดี๋ยวเราว่างๆก่อนเราว่างๆก่อนเราว่างอาจจะแวะไปทำเพราะมุมนั้นต้องต้องมีอารมณ์ต้องมีอารมณ์เยอะไงก็มีเวลาด้วยแค่ละครก็ถ่ายนานหไแล้ะก็มีว่างๆจริงถึงจะได้ฟังใช่ใช่ใช่โคตรแรรไอเทมโอเคโอเคเพลงคุณเอ็นวีเอ็นวีห้าปีมีครั้งเดี๋ยวจะมีเพลงแต่งแรปด่านักข่าวอะไรองนี้นิดหน่อยจะเย็นเอาเลยเราเลยเอาเลยเอาเลยอยากฟังสดเอาซะหน่อยคุณบังเลย